หลายคนอาจสงสัย ทำไมนวดศีรษะถึงรู้สึกดีแบบไม่น่าเชื่อ นั่นไม่ใช่แค่ การคิดไปเอง แน่นอนครับ เพราะบริเวณศีรษะของเราเต็มไปด้วยเส้นประสาทและหลอดเลือดเล็กๆ มากมาย ที่มักเก็บความตึงเครียดไว้โดยไม่รู้ตัว ทั้งขมับ กราม คอ หรือรอบดวงตา โดยเฉพาะเวลาที่เราใช้สายตาหนัก หรืออยู่ในภาวะเครียด การนวดศีรษะโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และคลายกล้ามเนื้อส่วนลึก พร้อมปลอบประโลมระบบประสาทให้กลับมาสงบอีกครั้ง ที่ JM Massage Studio เรามีโปรแกรมนวดศีรษะ 70 นาที ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อยากเน้นการนวดบริเวณศีรษะ คอ และไหล่ เพื่อให้คุณได้ผ่อนคลายอย่างลึกและปลอดภัยที่สุด โปรแกรมนี้เปิดรับเฉพาะลูกค้าที่จองล่วงหน้า เพื่อให้เราจัดเตรียมผู้เชี่ยวชาญให้เหมาะกับคุณที่สุด มาสัมผัสความเบาที่เริ่มจากศีรษะ แล้วปล่อยให้ความสบายแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกาย ที่ JM Massage Studio